สวัสดีค่ะ
ทับทิม อัญรินทร์ ลุคผมสั้นสุดเฟียส เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับทับทิม อัญรินทร์ โดยเจ้าตัวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ และการประกวด คลีโอสตาร์ ป๊อปปูล่าโหวต 2007 ได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง7อีกด้วย และด้วยความที่สาวทับทิมโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปี ทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานใหม่ๆมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดทำเอาแฟนๆฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อสาวทับทิมได้สลัดลุคจากสาวหวานแสนเรียบร้อย เป็นสาวเฟียสเปรี้ยวซ่า ในคราบสาวผมสั้นดัดลอนสุดชิค เพิ่มความเก๋ด้วยการทำไฮไลท์สีโรสโกลด์ บวกกับเครื่องหน้าที่เป๊ะปังเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ส่งผลให้ลุคนี้ทับทิมดูสวยจึ้งชวนให้โลกตะลึง โดยสาวทับทิมได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ทรงอย่างแบด #โสดอย่างแรง งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมสาวทับทิมกันอย่างไม่ขาดปาก ต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของสาวทับทิมเฟียสเปรี้ยวซ่ามากจริงๆค่ะ ทำเอาลืมภาพสาวสวยผู้เรียบร้อยไปเลย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ